สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเหตุการณ์ Walking Dead กันต่อเลยดีกว่า ในตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นั้นเข้มข้นสุดๆเลย ซึ่งเราจะขอเตือนกันไว้ก่อนเลยนะครับ หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆเนี่ย ให้กลับไปดูกันก่อนเลยเดี๋ยวนี้ รีบกลับไปกดดูเลยนะครับ เราให้โอกาสท่านผู้ชมกดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมนั้นได้รับรู้เหตุการณ์ Walking Dead กันหมดแล้ว เรื่องราวความมันนั้นกำลังรอท่านผู้ชมอยู่เลย แต่ทว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวสุดมันกันนี้เองนะครับ เราขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่ง ในตอนนี้ผมนำเสื้อ Comic World มาแจกกันเอง โดยเราจะแจกกันอาทิตย์ละสองตัว หากท่านผู้ชมนั้นต้องการร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียว เพียงท่านผู้ชมกดแชร์คลิปของเราใน Facebook นะครับ ท่านผู้ชมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับได้ทันที ไปกดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับ และในตอนนี้เองก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว มารับชมเหตุการณ์ Walking Dead ใน part ที่ เก้า กันเลยดีกว่า ในตอนนี้นะครับผู้ว่านั้นได้นำกองกำลังของเขามาโจมตีคุกที่เป็นที่อยู่อาศัยของลิก แต่ทว่าผู้ว่านั้นรอดจากการทรมานของมิโชนมาได้ยังไงกันล่ะ เรื่องราวนั้นจะย้อนกลับไปเล่าในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับผมเหตุการณ์นั้นย้อนกลับไปในอดีตในตอนที่ผู้ว่านั้นถูกมิโชนทรมาน ในตอนนี้มิโชนได้หนีไปแล้ว ลูกน้องของผู้ว่าสองคนนั้นได้มาเจอร่างของผู้ว่าในสภาพปางตาย ชิบหายแล้วไงดูสิ่งที่มาทำกับผู้ว่าสิ แล้วในตอนนี้ผู้ว่าตายหรือยังวะเนี่ย ในช่วงอึดใจนี้เองนะครับที่ลูกน้องของเขานั้นกำลังตกตะลึงอยู่ผู้ว่าจะรอดหรือไม่ ลูกสาวของผู้ว่าที่กลายเป็นซอมบี้นั้นก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายเขา ลูกน้องของผู้ว่านั้นไม่สนใจแล้ว ผู้ว่านั้นก็น่าจะตายไปแล้วงั้นแกตายไปด้วยเลยแล้วกันไอ้ลูกซอมบี้ ไม่แกอย่าแตะต้องเธอนะ ผู้ว่าที่อยู่ในสภาพปางตายนั้นใช้ลมหายใจสุดท้ายของเขาพูดคำพูดออกมา แกอย่าแตะต้องเธอเป็นอันขาด ในตอนนี้เองนะครับ ลูกน้องของผู้ว่านั้นตกใจมากๆ โอ้โห ยังไม่ตายเว้ย ตายยากชิบหายเลย แต่ถ้าว่าเราจะเอายังไงกันต่อไปดีล่ะ ในตอนนี้หมอกับพยาบาลก็หนีกันไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าแกอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวฉันจะไปตามหาคนมาช่วย ฉันนึกได้ว่ามีคนคนหนึ่งน่ะ เคยเป็นแพทย์สนามอยู่ เดี๋ยวฉันจะไปตามมันมาเอง ฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง แต่ฉันมั่นใจเลยว่ามันทำได้มากกว่าเราทำแน่นอน จากนั้นหนึ่งในลูกน้องของผู้ว่านั้นก็รีบไปตามคนมาช่วยครับผม เฮ้ยแกน่ะ แกน่ะ มานี่นี้มานี่เดี๋ยวนี้เลย เออ มีอะไรงั้นเหรอ ฉันได้ยินมาว่าแกเคยเป็นแพทย์สนามนะ ในตอนนี้ผู้ว่ามีเรื่องคอขาดบาดตายจะให้แกช่วย เดี๋ยวก่อน ฉันเคยเป็นแพทย์สนามก็จริง แต่เป็นแค่อาทิตย์เดียวเอง แล้วมันก็เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแล้ว เออ เอาเหอะไม่เป็นไร อย่างน้อยแกก็น่าจะช่วยได้มากกว่าเราช่วย ไปช่วยผู้ว่าเดี๋ยวนี้เลย โอเค โอเค ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจะพยายามดู ไหนล่ะผู้ว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ง่ายๆเลย แกแค่ทำแผลให้เขาเท่านั้นเอง เนี่ยผู้ว่าอยู่ตรงนี้ และในตอนนี้เองนะครับ เขาก็ได้เห็นสภาพของผู้ว่า โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย ผู้ว่าไปโดนอะไรมา แค่มองยังไม่อยากมองเลย จะให้ฉันช่วยอะไรวะ ทำอะไรสักอย่างเถอะน่า ฟังฉันดีๆนะ ในตอนนี้หมอไม่อยู่แล้ว แกอยากให้ผู้ว่าตายหรือไง ทำอะไรสักอย่างสิ ทำอะไรก็ได้ให้เขามีชีวิตอยู่ต่อ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะพยายามดูนะฉันอยากได้ผ้าสะอาดสะอาดเทปกาวยาล้างแผลน่ะนายไปเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าชะตาของผู้ว่านั้นจะยังพอมีโชคอยู่ชะตาของเขานั้นยังไม่ขาดดูเหมือนว่าโชคดีนะครับที่มีคนทำแผลให้เขาได้เฮ้อเฮ้อเฮ้อผู้ว่านั้นลืมตาขึ้นมาแล้วโอ้ยฉันหลับไปนานแค่ไหนเนี่ยท่านสลบไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับหมอสตีเว่นอยู่ไหนนะเขาช่วยฉันไว้สินะไม่ครับหมอสตีเว่นน่ะตายแล้วคนที่ช่วยคุณไว้น่ะคือบ๊อบไอชายขี้เมาที่เคยเป็นแพทย์สนามน่ะฮะไอขี้เมานั่นน่ะนะมันมีความรู้ขนาดนี้เลยเหรอก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับท่านโชคดีด้วยครับที่แผลของท่านนั้นไม่ติดเชื้อเลยเออท่านครับมีอีกเรื่องหนึ่งมาร์ติเนสดูเหมือนจะทรยศเราครับเขาหนีไปกับพวกมันด้วยโอ้ยมาร์ติเนสไม่ได้ทรยศเราหรอกฉันสั่งให้มันไปกับพวกเขาเองเดี๋ยวอีกหน่อยมาร์ติเนสก็คงกลับมาและบอกที่อยู่ของคุกของพวกมันให้เราไปทำลายแต่ทว่าในเวลาอีกไม่นานนั้นนะครับก็ได้มีคนมาแจ้งเข้าครับมีคนพบศพของมาร์ติเนสด้วยเหตุนี้เองนะครับผู้ว่านั้นขึ้นขึ้นมาในทันทีเลยน้อยไอ้พวกบ้านี่นอกจากแผนการของฉันนั้นยังไม่สำเร็จอีกฉันยังโดนทรมานจนกลายเป็นคนพิการอีกฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฉันต้องปลุกระดมคนเพื่อไปจัดการพวกมันแล้วซึ่งในคืนคืนนั้นเองนะครับผู้ว่านั้นก็ได้เรียกประชาชนมารวมตัวกันทุกคนจงฟังผมขอโทษที่ผมหายไปนานในวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาประกาศให้กับทุกคนทราบมันเป็นความผิดของผมเองที่ไว้ใจพวกเขาผมไว้ใจให้พวกเขามาอยู่กับเราแต่ทว่าพวกเขาก็ทรยศเราพวกมันแทงข้างหลังพวกเราในตอนที่พวกเราตกลงกันว่าจะไปหาที่ที่ดีกว่านี้เองพวกมันก็แอบลอบกัดฉันพวกมันทรมานฉันพวกมันฆ่าหมอของเราพวกมันฆ่ามาร์ติเนสดูนี่นี่คือหลักฐานพวกมันคือปีศาจพวกเราต้องไปจัดการมันอีกไม่นานพวกมันจะมาจัดการเราแน่นอนเราต้องทำอะไรก่อนแล้วพวกเราต้องไปจัดการมันใครจะอยู่กับผมบ้างฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยฉันเอาด้วยดูเหมือนว่าการปลุกระดมของผู้ว่านั้นจะได้ผลเป็นอย่างดีเลยและในวันต่อมานี่เองนะครับกลุ่มของเกณฑ์นั้นก็ได้บุกเข้าไปขโมยอาวุธที่ศูนย์ความปลอดภัยแห่งชาติและด้วยเหตุนี้เองผู้ว่านั้นเลยได้ส่งคนไปดูลาดราวครับผมแต่ทว่าไอคนที่ผู้ว่าส่งไปนั้นไม่เคยได้กลับมาในเวลานี้เองผู้ว่านั้นก็เลยไปสำรวจด้วยตัวเองซึ่งสิ่งที่เขาพบก็คือศพของพวกของเขานั่นเองน้อยดูเหมือนว่าพวกมันจะจัดการพวกเราไปหมดแล้วแต่ก็ดีเหมือนกันนะพวกมันมาที่นี่แสดงว่าคุกของพวกมันนั้นอยู่ไม่ไกลจากที่นี่รีบไปหาที่อยู่ของคุกมันมาเร็วเราจะรีบไปจัดการมันในทันทีในเวลาต่อมาไม่นานนะครับผมลูกน้องของผู้ว่านั้นก็ตามไปจนเจอคุกจนได้พวกเขานั้นตามร่องรอยของเกณฑ์กลับไปในตอนนี้เองพวกมันได้เจอที่อยู่ของคุกแล้วเรารีบกลับไปรายงานผู้ว่ากันเถอะท่านผู้ว่าในตอนนี้เราได้เจอที่อยู่ของคุกของมันแล้วผมว่าเราควรจะโจมตีมันเดี๋ยวนี้เลยไม่หรอกรอสักอาทิตย์หนึ่งก่อนละกันในตอนนี้พวกมันยังระวังตัวอยู่เราต้องรอให้พวกมันตายใจกันก่อนจากนั้นเราจะลงมือในทันทีจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับผมในตอนนี้ถึงเวลาแล้วทุกคนรวมตัวกันได้เราจะออกเดินทางไปจัดการพวกมันให้หมดพวกมันฆ่าเพื่อนพ้องของเราไปมากมายในตอนนี้ถึงเวลาแก้แค้นแล้วและในตอนนี้เองนะครับเวลาก็ได้ตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันในตอนนี้ผู้ว่านั้นเดินทางมาถึงคุกแห่งนี้แล้วทุกคนเปิดฉากโจมตีได้เลยในตอนนี้ผู้ว่าได้สั่งโจมตีแล้วครับผมกองกำลังของผู้ว่านั้นสาดกระสุนเข้ามาในคุกในทันที ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกของลิกนั้นยังไม่ทันตั้งตัวนะครับผมทุกคนหมอบลงเร็วทุกคนหมอบลงในตอนนี้ลิกนั้นรีบเข้าไปเตือนคนอื่นๆในทันทีลอรี่ลอรี่เธออยู่ไหนน่ะลอรี่ฟังผมนะในตอนนี้ไม่มีเวลามากแล้วคุณรีบพาเด็กๆและแพทริเชียหนีไปรีบเตรียมอาหารไว้ให้พออยู่รอดลงไปที่ห้องน้ำชั้นล่างสุดขังตัวเองและพวกของเธอเอาไว้ห้ามเปิดไม่ว่ากรณีใดๆทั้งนั้นในตอนนี้ฉันต้องไปแล้วในตอนนี้พวกมันมาบุกคุกของเราแล้วรีบไปทำส่วนของเธอซะในขณะเดียวกันนี้เองนะครับผู้ว่านั้นก็ได้สั่งหยุดยิงทุกคนฟังก่อนฉันมีอะไรจะประกาศให้พวกนายฟังทุกคนที่ยังรอดชีวิตอยู่ข้างในหลังรั้วนั้นจงฟังนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของพวกนายแล้วฉันจะให้โอกาสพวกนายยอมแพ้นำอาวุธทั้งหมดที่นายมีออกมากองไว้ข้างนอกเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปจัดการเองรีบทำให้มันจบๆซะในตอนนี้เรายังมีโอกาสอยู่นี่เป็นข้อเสนอสุดท้ายของฉันทำมันซะในตอนที่พวกนายยังมีชีวิตอยู่ ไม่มีเสียงตอบกลับใดๆทั้งนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าพวกของลิกนั้นจะไม่รับข้อเสนอนี้ถ้าพวกแกไม่รับข้อเสนอแล้วก็ฉันจะโจมตีต่อแล้วนะทุกคนยิงต่อได้เลยโป้งมีกระสุนนัดหนึ่งพุ่งมาที่ผู้ว่านะครับผมดูเหมือนว่าในตอนนี้แอนเดียนั้นจะขึ้นไปประจำการบนหอคอยและคอยเก็บพวกผู้ว่าทีละคนทีละคนด้วยความที่ว่าเธอนั้นสอยซอมบี้อยู่ทุกวันนะครับทำให้เธอนั้นสามารถยิงปืนได้แม่นมากๆเธอจัดการลูกน้องของผู้ว่าไปทีละคนทีละคนชิบหายแล้วหลบก่อนหลบก่อนมาซุ่มอยู่ในหอคอยยิงสวนกลับไปเลยปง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 ในตอนนี้นะครับพวกของผู้ว่านั้นได้สาดกระสุนกลับไปที่ฝั่งของแอนเดียซึ่งดูเหมือนว่าโชคนั้นจะไม่เข้าข้างเธอมากนะครับผมกระสุนนัดหนึ่งนั้นพุ่งเข้าไปที่หัวของเธอในตอนนี้เราจัดการมาได้แล้วยิงต่อเลยยิงต่อเลยดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกของลิกนั้นจะตกอยู่ในฝั่งเสียเปรียบอย่างมากผู้ว่านั้นสาดหากระสุนเข้ามาในคุกยังไม่หยุดยั้งแต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับเกณฑ์นั้นก็รีบวิ่งขึ้นไปในหอคอยและยิงสวนกลับมาแม้ว่าเกณฑ์นั้นจะไม่แม่นเท่าแอนเดียนะครับแต่เขานั้นก็สามารถดึงความสนใจของผู้ว่าไปได้และในช่วงอึดใจต่อมานี้เองก็ได้มีกระสุนนั้นพุ่งเข้ามาปิดชีวิตของกองกำลังของผู้ว่าไปทีละคนทีละคนดูเหมือนว่ากระสุนที่เข้าหัวแอนเดียนั้นจะโดนแค่ถากๆนะครับผมแอนเดียนั้นรอดชีวิตมาได้และในตอนนี้เธอโกรธมากๆเลยครับผมเธอนั้นใช้ skill แม่นปืนของเธอยิงพวกของผู้ว่าตายเป็นสิบสิบคนนี่มันแอนเดียหรือ hitman วะเนี่ยเก่งเวอร์ชิบหายเลยแต่ถ้าว่าด้วยเหตุนี้นะครับผมผู้ว่านั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วกองกำลังของเขานั้นเป็นแค่พลเรือนธรรมดาซะส่วนใหญ่ในตอนนี้ถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยเราตายหมดแน่นอนถอยก่อนเร็วถอยก่อนถ้าอยู่ต่อไปเราโดนมันเก็บหมดแน่และดูเหมือนว่าในเวลาต่อมานี่เองผู้ว่าที่ขนกำลังมาซะเวอร์วังอลังการนั้นก็ต้องถอยร่นหนีกลับไปในตอนนี้พวกเราชนะแล้วสินะในตอนนี้นะครับทุกคนนั้นก็รีบมาเช็คอาการของแต่ละคนซึ่งดูเหมือนว่าจะมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยครับผมแอนเดียแอ็กเซลลิกนั้นถูกยิงเข้าให้แต่ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะสามารถปฐมพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีในตอนนี้ทุกคนนั้นอยู่ในอาการปลอดภัยแล้วแต่ทว่ามีลิกคนเดียวนั้นที่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาและหลังจากที่ทุกคนนั้นทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมิโชนก็ได้มาเสนอไอเดียครับผมเราควรจะไปจัดการพวกมันในตอนนี้เลยในตอนนี้พวกมันกำลังเสียขวัญกำลังใจอยู่เราจะลอบเข้าไปและฆ่าพวกมันกันซึ่งดูเหมือนว่าไทริสนั้นก็จะเห็นด้วยนะครับและในเวลาต่อมานี้เองมิโชนกับไทริสนั้นก็ได้ออกเดินทางไปตามล่าพวกของผู้ว่าทั้งสองคนนั้นรีบมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะใช้เวลาไม่นานนะครับผมพวกเขานั้นสามารถตามเจอพวกของผู้ว่าได้แล้ว พวกเขาทั้งสองคนไม่รีรอครับ รีบเข้าไปจัดการพวกมันในทันที แต่ดูเหมือนว่าเสียงปืนจะดังขึ้นนะครับผมและเสียงปืนนี้นั้นก็นำพวกของผู้ว่าเพิ่มขึ้นมา ในตอนนี้เองมิโชนกับไทริสนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสองต่อสี่นั้นเป็นอะไรที่ยากมากๆ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปที่หลังจากการต่อสู้จบลงแล้ว ดูเหมือนว่าพวกของผู้ว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ พวกมันนั้นสามารถลากคอไทริสมาได้ ท่านผู้ว่าพวกเราเจอพวกมันในป่า ผมเจอไอ้ดำนี่กับไอ้ผู้หญิงที่มันทรมานท่าน แต่ทว่าผู้หญิงคนนั้นตายไปแล้ว พวกเราได้ฆ่ามันไปแล้ว ในตอนนี้เราได้ตัวประกันมาหนึ่งคนแล้ว และเรื่องราวของเราใน part นี้ก็จบลงกันแค่นี้เลยครับผม โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นเข้มข้นและดุเดือดมากๆ หากท่านผู้ชมนั้นอยากติดตามกันก็รอดูใน part ต่อไปกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว